ทองคำเป็นห้าชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติจัดอยู่ในจำพวกโลหะหนึ่าอายางนูนมะมุสหรือจักนำทองมามาทำเครื่องใช้และเครื่องประดับตกแต่งร่างกาย ปะก็ปะทองคำที่พบมีปริมาณอยู่ไม่มากจึงยิ่งเป็นสิ่งที่มีค่าสูงดังนั้นนอกจากจะใช้หลอกทำรูปเคารพเครื่องใช้เครื่องประดับตกแต่งแล้วยังนำมาเป็นสื่อกลางสำหรับกำหนดมูลค่าในการซื้อขายแล เปลียนกับมูลค่าของสิ่งอื่นๆด้วยสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชระ,ะสะส์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉบับเสริมการเรียนรู้เล่มแปด